สวัสดีครับ วันนี้ร้าน GTR Bike มาแนะนำจักรยาน สำหรับเด็กนะครับ ตัวนี้เป็นจูเนียร์ 1.0 นะครับ เป็นเฟรมเหล็ก ล้อ 20 นิ้ว 6 เกียร์นะครับ เกียร์ก็จะเป็นแบบใช้ดันเอานะครับ ใช้ง่ายสำหรับเด็กๆ ตัวนี้ก็จะมี โช้คนะครับ แล้วก็เป็นดิสเบรก นะครับ ก็จะเป็น 6 เกียร์นะครับ ใช้งานง่ายแข็งแรงทนทาน ตัวนี้ยางให้มาใหญ่นะครับ งานสวยงามเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจสั่งซื้อก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ผ่าน Line ID GTR Bike นะครับ 0802515885 เบอร์นี้เป็นเบอร์ Line ด้วยนะครับ นี่นะครับเป็นดิสเบรก มีบริการจัดส่งนะครับ ทั่วประเทศเลย แอดไลน์มาแล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ มีทั้งหมด 4 5 สีนะครับ สีเขียว สีดำแดง สีเหลือง สีแดง สีน้ำเงินนะครับ ร้านอยู่ที่รังสิตนะครับ ที่หน้าโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตนะครับ ถ้าท่านใดอยู่ใกล้ๆก็มาชมได้นะครับ สนับสนุนให้ลูกหลานออกกำลังกาย สุขภาพจะได้แข็งแรงครับ สำหรับวันนี้นะครับ ลาไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ